ตั้งแต่เปิดเทอมมาก็ไม่มีอะไรทำเลย นึกคอนเทนต์ไม่ออกนะทุกคน ผมก็เลยต้องมา ไลฟ์สดกับ Subway Surfers นะครับทุกคน แล้วก็ เอ๊ะ เฮ้ย ตึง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  แหม ร้องไปทำไมเนี่ย ตึงตึงตึงโอ้ยเกือบโดนชนนะทุกคน มาวิ่งให้รถไฟชนทำไมทำไมมาวิ่งเข้าบ้านตัวเองไอ้โดนตำรวจจับเงี้ยฮะ ไอ้เนี่ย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  โอ้ยเสียงตำรวจเนี่ย พูดไม่ได้ใช่ไหม ร้องร้องได้แต่โว้ยโว้ยโว้ยอย่างเงี้ยนะ อืม เอาวิ่งเข้าไปเอาอืมอืมอืม อืม พูดคนเดียวทุกคนไม่มีคนดู หายหายหายไปนานเลยไม่ได้ลงคลิปนาน ก็ไม่นานเท่าไหร่นะแค่ไม่กี่วัน ก็ตามนั้นนะทุกคนคิดคอนเทนต์ไม่ออก <laughs> เอ๊ะ อุ้ยเกือบเกือบ เกือบ อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่างเยอะ อะ ไอ รถไฟมันวิ่งมาทีเดียวสองคันเลย แล้วอีกอย่างนะทุกคน ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งในเกมนี้ก็คือ รถไฟมันมาจากไหน คือบางทีเดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมเห็นทุกคนเห็นกันใช่ไหม คือคือรถไฟมันโผล่มาจากไหนไม่รู้อะผมเหมือนโผล่มาจากแบ็กรูมเลยทุกคน มันมันทะลุทะลุออกมา ตลกมาก แต่ก็นะทุกคนมันเป็นแค่เกมนะทุกคนจะเอาอะไรมากกับมัน เออ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยทุกคน ตำรวจก็ วาร์ปมาจับเรา <laughs> เวลาตายแล้วตำรวจจะวาร์ปมาจับเราแล้วทุกคน ตอนแรกวิ่งหายไปไหนพอตายปั๊บวาร์ปมาหาทันทีเลย เนี่ยเปิดเม้น สวัสดีครับ เพิ่งเห็นเม้น เนี่ย ตึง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  ตึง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  ไม่รู้ว่า ได้ยินเสียงเกมกันหรือเปล่านะทุกคน วิ่งแบบ ไม่มีวันจบนะทุกคน แต่มันจะไปจบไปตอนที่เราตายนี่แหละ ดึง ตึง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  ตึงตึงตึง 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 คือ เอ่อผมไม่ได้แค่คิดคอนเทนต์ออกไม่ออกอย่างเดียวนะ เอ่อผมผมนึกนึกไม่ออกด้วยว่าจะเล่นเกมอะไรดี เพราะว่าเกมที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้ก็เริ่มจะเบื่อหมดละ เกมผีไอติมที่ผมยังไม่เคยเอ่อเล่นให้คนดูมาดูก็ เล่นเกือบหมดละ ก็เลยเบื่อนะทุกคน แล้วคนติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน เห็นแล้วก็แบบ มีกำลังใจอยากทำคลิปแต่ทำไม่รู้จะทำคลิปอะไร แต่ เกม ส่วนเกม Melon Playground ผมก็กำลังคิดอยู่ว่า ให้ละครเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงดี ผมก็นึกเริ่มนึกไม่ออกแล้วเหมือนกัน แล้วก็เห็นว่ามันมีอัปเดตใหม่มาด้วย นะ วิ่งไปวิ่งบนหลังคา อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยโดนรถไฟชน โอ้ hoverboard อืมของดี ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่าไม่เคยใช้นะทุกคนผม คือเกมนี้ผมก็เคยเล่นแต่ตอนที่ผมยังแบบประมาณ สองสามขวบสี่ขวบมั้ง แล้วก็กลับมาเล่นหลังจากหายไปเป็นเวลานานมากนะทุกคนตอนนั้นยังผมยังไม่ทำช่องเลยแหละ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อย ชนสองรอบติดนะทุกคนหัวโนแตกไปเลย อ่ะ ฮึเฮ้ย เก็บเหรียญไป ไม่รู้ว่า เรากินเหรียญหรือว่าเก็บเหรียญกันแน่นะทุกคน <laughs> มันเหมือนกินมากกว่า รู้แล้วที่กินเหรียญเพราะอะไร มันเป็นเหรียญช็อกโกแลตนะทุกคน ไม่ใช่เหรียญทองจริง ตึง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  โอ้โห กระโดดอย่างเทพทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้แบบกระโดดใกล้จะหน้าปากเสาแล้ว แต่กระโดดหลบทัน รถไฟไม่ต้องขึ้น มีแม่เหล็ก ไปเลย ตึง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 โอ้โห โอ้โห เก็บสองอย่างในทีเดียว ป๊อกป๊อกป๊อก เสียงรองเท้าตลกมาก อืม หวังว่า เสียงเกมนี่จะไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะทุกคน น่าจะไม่แหละ อืม วิ่งไป วิ่ง เออ ผมลืมบอกไปนะทุกคน ตอนนี้ช่องผมก็คนติดตามถึงเจ็ดร้อยเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็ ขอบคุณทุกคนนะที่มากดติดตาม เอ้ยโอ๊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 ย เก็บเหรียญ โอเค คือ คนติดตามแบบ คนคนขึ้นเยอะมากเลยนะ ทั้งที่ผมไม่ได้ลงคลิป โดยเฉพาะไอ้นี่เลย คลิป ขี้มหาภัยนะ <laughs> โอ้ย ตายเลย สงสัยมันเหม็นขี้นะ เหรียญก็เยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย คนดูไม่มีไม่ไม่ไม่มีใครดูเลย อืม อย่างน้อยก็ได้ลงคลิปนะ โอ้ย คันหลังจริงเลยเนี่ย อือหือ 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 อืม อุ้ยอุ้ย ตำรวจก็วิ่งเก่งเหลือเกิน ไป ไป อืม เหรียญอย่างเยอะ โอ้โห หลบ หลบ อุ้ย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  หัวโนเลยไหมล่ะ ทำไมตำรวจต้องจับด้วย ทำไมไม่พาเราไปโรงพยาบาลก่อน หัวเราโนหมดแล้วเนี่ย ชนทั้งเสาทั้งรถไฟเนี่ย แล้วดูเขากินขนมปัง ติดคอตายก่อนไหมล่ะ ฮะ ยืนยิ้มเนี่ย <laughs> นี่มันไลฟ์สดเล่นเกมหรือวิจารณ์เกมกันแน่เนี่ย อืม เอาเข้าไป ตึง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 โอ้ ตึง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 โอ้ ตึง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 โอ้ ตึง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 โอ้ ตึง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  ตึง ตึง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  อืมเมื่อกี้นี้หัวหัวไปชนอีกแล้ว โอ้โหของอุ้ยอุ้ยอุ้ย กระโดดกระโดด แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน คือมันมันวิ่งไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมขาขามันไม่เหนื่อยเลยตัวนี้ สงสัยแบบ เดอะแฟตจูอุ้ย โอ้โห จามเลย อย่างเทพ หมายถึงตัวละครเรานะไม่ใช่ผมนะ เพราะตายตลอด ยู เอฟ โอ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ปลดล็อกอะไรได้บ้าง โอ้ โฆษณา โอเค กลับมาเหมือนเดิม คือผมจะมาดูนะ ในร้านค้าว่า เอ่อ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรได้บ้าง แบบรับของอะไรอย่างงี้ อืม นี่ไง เอาเก็บยังไม่ ยัง ยังเก็บไม่ได้ โอเค รีช็อปก็ ไม่เอาดีกว่า มีแต่ของเสียตังค์ทั้งนั้นเลย achievement โอ้โห พันสอง เยอะมาก ช็อป โอ้ วิ่งต่อดีกว่านะคน ไม่รู้จะเอาอะไร ไป เป้าหมายผมก็คือเก็บเหรียญให้ถึงแปดหมื่นนะทุกคน เพราะจะเอาสกินตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ย เจ็บหัวไหมนะ กระโดดทีขยับไม่ได้สามเลน อุ้ย ฟันหักกระเด็นหมดละ ไปชนขอบฟุตบาทเนี่ย โอ้โห ไป รับเหรียญกันรัวๆ เอาไปให้ถึงสามหมื่น เอ้ยไม่ใช่ แปดหมื่นนะ ตุ้ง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 โอ้ย ชนหัวอย่างจัง ชนหัวแล้วยังวิ่งต่อได้เนาะ ตำรวจนี่ก็วิ่งไล่จัง วิ่ง เราจะเอา แม่เหล็กมาให้ทำไมเนี่ย เหรียญก็มีน้อยมากเลย รถไฟก็วิ่งมารัวๆ อุ้ย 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 โอ้โห hoverboard ไปเลยแม่เหล็ก รับไป อุ้ย เหรียญ เสียดายเหรียญจริง อุ้ย อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้นี่เกือบตายนะทุกคน โอ้โห รถไฟมาเต็มเต็มหน้าเลย เกือบ เกือบไม่รอด นี่ หลบรถไฟ นี่ไม่ใช่นักวิ่ง อันนี้นินจาละ ขยับฟุบฟับฟุบฟับเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมนั่นไง ผมชอบมาตายตรงนี้นะ ที่มัน มีรถไฟทั้งสอง ทั้งสองเลนเลย แล้วก็มา แล้วก็มี ไอตัวไม้กั้นน่ะ อ่ะ เปิดกล่อง เงินห้าร้อย เยี่ยม ยังไม่ ยังไม่ครบห้าหมื่น เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่ครบแปดหมื่นเลย ไปกันต่อ คนดูไม่มีเลย ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตุ้ง ตรงนี้ก็อันตรายมากนะทุกคน มันมีเสาเนี่ย บางทีผมก็ตายตรงนี้ แต่ไม่บ่อยเท่ากับตรงเมื่อกี้นี้ กระโดดขึ้นหน้ารถไฟไปเลย อือ อือ อือหือ โอ้ย ชนขอบอีกแล้ว เออ นั่นไง หลบตำรวจเลย ตำรวจหายไปแล้ว เดี๋ยวก็โผล่มาอีก โอ้โห วิ่งมานานนะเนี่ย อุ้ย เต็มเต็มหน้าเลย ไปเนี่ย กระป๋องสเปรย์ของเจ เจ๊ก็คือตัวละครที่ผมใช้อยู่นั่นแหละ คือต้อง ต้องปลดล็อกมันอีกร้อยสามสิบอัน ถึงจะได้ อะไรอะ ชุดใหม่ สกินใหม่ โอเค เดี๋ยวนะทุกคน โอเค ผมกลับมาแล้วนะทุกคน มาวิ่งกันต่อ เห็นบางคนนะทุกคน เขาเล่นกันอย่างเทพเลย เทพกว่าผมหลายเท่านะ แบบมันมีรั้วอยู่ตรงเนี้ย ตรงนั้นนะทุกคน เมื่อกี้ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ คือเขาวิ่งเข้าไปข้างในรั้วแล้วก็กระโดดออกมา ไม่ใช่กระโดดสิ เลื่อนตัวออกมา อย่างเทพ แล้วก็ มีบั๊กอันหนึ่ง ที่ผมยังไม่รู้นะว่าทำยังไง ก็คือถ้าเกิดเราทำแล้วเราจะทะลุ รถไฟกับป้าย ไม้กั้นทุกอันเลยนะทุกคน ก็จะแบบวิ่งได้ตลอดกาลเลยนะ ไม่มีวันตาย ก็เหมือนบั๊กอมตะเลย อุ้ย แต่ ก็ ถ้าเกิดวิ่งไป วิ่งแบบนั้นไปมันก็ อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะทุกคน ก็วิ่งแบบนี้แหละดีแล้ว แต่อันที่จริงผมก็อยากได้บั๊กอันนั้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดูนะทุกคนว่ามันทำยังไง สงสัยน่าจะยาก เพราะว่าเขาบอกมันต้องหาไอ้ตัวไม้โปโก้ด้วย ที่มันคล้ายๆสกูตเตอร์ไม่มีล้อนะ ที่แบบเวลาจับแล้วมันจะลอยขึ้นไปข้างบนอ่ะ อุ้ย เกือบ เก็บเหรียญ หยุดเกมก่อน โอเค ไปต่อ โอ้โห ชน โอ้ย เต็มเต็มหน้าเลย อือหือ ไป หมวกของทริกกี้อีกห้าอัน ไปดูสิ อุ้ย อืม โฆษณาอีกแล้ว โอเค สงสัย เอ่อ ถ้าเกิดผมไลฟ์เกมมินิเวิลด์น่าจะดีกว่า เกมนี้ไม่มีคนดู <laughs> มันก็เป็นอะไรที่มันน่าเบื่อเหลือเกิน แต่ผมก็จะไปเรื่อยๆนะ คนดูจะเยอะเท่าไหร่ก็ไม่สนนะ นี่ไงโปโกสติ๊ก เหมือนมามี่โปโกเลย <laughs> เพราะออมเด็กไงทุกคน โอ้อืม กระโดดไปอืมเนี่ยโปโกะอีกอันนึง เยอะจนจะใส่ผ้าอ้อมผ้าอ้อมอยู่แล้วเนี่ย อืม เหรียญอย่างเยอะ เนี่ยเข้าหน้าเลย เมื่อกี้นี่เกือบชนถังขยะ เอ้ย ถุงขยะ รถไฟนี่ก็วิ่งมารัวๆเลย เอาจะเอา ผมกดเลื่อนลงแล้ว มันมัน มันค้างมันกระตุกเมื่อกี้นี้ก็เลยตายเลย โธ่ โอ้ย โอ้ย เต็มเต็ม hoverboard ไม่ ไม่เอา ไม่ดูโฆษณา โอเค โฆษณา อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกมค้างไปแล้วทุกคน เปิดใหม่ โอ้ย โฆษณาเยอะจนเกมค้างเลย ผมลืมไปสงสัยผมจะไลฟ์เวลานะทุกคน เพราะผมไปดูใน เอ่อ สถิติของช่องผมแล้ว ว่าคนดูช่องผมชอบชอบดูตอนประมาณ ตอน ตอนเช้าถึงก็ตอนเย็นนะทุกคน แบบ เวลาที่ผมไลฟ์อยู่ตอนนี้น่าจะไม่มีคนดูช่องผมกันแล้วนะ ไลฟ์ผิดเวลาจริง นั่นกระโดดใส่รถไฟเลย โอ้ย ก็ผมขอปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะทุกคน แบบคนดูไม่มีเลย โอเค